ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Unbox อีกแล้วค่ะ อย่างที่บอกไว้เนาะว่าทับทิมสั่งหนังสือมา 2 เล่มนะคะ มันมาทีละเล่ม วันนี้ได้เล่มที่ 2 มาแล้วนะคะ เราจะมา Unbox กันค่ะ บอกก่อนเลยว่าเล่มนี้เป็น coloring book นะคะ สมุดวาดภาพระบายสีนั่นเอง และเล่มนี้ทับทิมใช้ AI ในการทำรูปนะคะ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เล่มนี้นะสารภาพตามตรงว่าทับทิมใช้ AI ในการทำและทับทิมไม่ได้upscale รูปเลยค่ะเธอ <laughs> ฉันก็เลยเป็นห่วงว่าแบบรูปมันจะแตกหรือเปล่า แต่ด้วยความที่ทับทิมไม่ได้upscale รูปอะค่ะ ทับทิมก็พยายามปรับรูปให้มันขนาดเล็กลงเมื่อเทียบกับขนาดกระดาษใช่ไหม เพื่อให้มันไม่แตกอะเรื่องการปรับขนาดรูปภาพ AI ทำให้รูปภาพ AI ขนาดใหญ่และคมชัดมากขึ้นน่ะทับทิมเคยทำวิดีโอสอนเอาไว้แล้วเนาะ ก็ถ้าใครใช้ AI ทำรูปนะ แนะนำให้ไปขยายก่อนนะทุกคน ไม่แนะนำให้ทำแบบทับทิม อันนี้คือทับทิมอะกลัว ก็เลยสั่งมาดูนะ แต่จริงๆเล่มนี้ได้รีวิว 5 ดาวจากลูกค้ามาแล้ว แต่เราก็ยังแบบไม่แน่ใจอยากจะเห็นเหมือนกันว่าแบบรูปมันจะแตกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยสั่งมาดูนะคะน่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลย เธอมันก็มีขอบเสียหายเหมือนเดิม นิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วคือรูปภาพอะคือเขาตัดขอบหนังสือแบบขอบขอบขอบมาก น่ารักมาก ขอดูด้านในนิดนึง รูปมันแตกจริงๆด้วยอะแก <laughs> ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าที่สั่งไปเราชอบผลงานดิฉัน ให้ดูผ่านๆ สำหรับเล่มนี้นะคะ ทับทิมทำเป็นขนาด 8.5 คูณ 8.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านในทับทิมทำเป็นแบบเอารูปใส่เฉพาะหน้าด้านขวามือนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นกระดาษโล่งๆ นี่เห็นไหม มันก็เผื่อไว้ว่ากระดาษมันบางเกินไป มันจะปริ้นติดกันหรือเปล่า หรือว่าเวลาที่เด็กลงสีอะค่ะ เขาจะแบบมันจะได้ไม่ซึมไปด้านหลัง นึกออกใช่ไหม แบบนี้มันก็โอเคนะ มาดูหนังสือกันนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพที่เจนมาจาก AI เลยนะ น่ารักมาก เห็นไหม แล้วก็หน้าปกนะคะ อย่างที่เคยสอนไว้เนาะ คือทับทิมใช้กระดาษด้าน มันก็เลยดูแบบด้านๆแบบนี้นิดนึง เดี๋ยวเล่มต่อไปว่าจะลองเป็นแบบว่ากระดาษมันๆบ้างละ อันนี้มีทั้งหมดประมาณ 26-27 หน้า ถ้ารวมกระดาษที่เขาให้มาด้วยแบบกระดาษเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะประมาณ 30 หน้านะ มันก็จะเล่มเล็กๆนิดนึงนะคะ นี่ จะเห็นว่ารูปอะค่ะ ถ้าดูความละเอียดเห็นไหม รูปมันแตกนิดนึง มันออกเทาๆนิดนึงด้วยนะ แต่คือไม่ได้เทาขนาดนั้น แต่จะเห็นว่ามันละเอียด มันแตก เห็นปะ ถ้าเทียบกับตัวหนังสือ ตัวหนังสืออะค่ะ เป็นตัวหนังสือที่ใช้ Canva ในการใส่เข้าไปใช่ไหม มันจะชัดกว่า มันจะคมชัดกว่ารูปเห็นปะ นี่ อันนี้จะเป็นรูปภาพจาก Canva เห็นไหม มันชัดกว่า เนี่ย ทับทิมก็เลยบอกแนะนำว่าให้ทุกคนน่ะ ขยายนะ upscale รูปภาพนะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็หน้าถัดไปมันก็จะเห็นด้วยนะ เห็นรอยจากหน้าก่อนหน้านี้ นี่ เห็นปะรูปมันแตกนิดนึง เทาๆ แต่จริงๆมองด้วยตาเปล่าก็ไม่เทานะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นรูปจาก Canva เห็นความแตกต่างไหม เห็นความแตกต่างของความคมชัดไหม เนี่ย สำหรับใครที่อยากจะทำ coloring book บ้างนะคะ ทับทิมทำวิดีโอสอนวิธีการทำเอาไว้ในช่องนี้แหละ แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ ไปดูได้นะคะ มีสอนทั้งแบบใช้รูปภาพจาก AI และไม่ใช้ AI เนาะ อันนี้ทับทิมใช้ AI Leonardo นะคะ แนะนำเนาะ ใครที่จะใช้รูปภาพจาก AI 1 ก็คือให้สมัครแบบเสียเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าไหนก็ตามให้สมัครแบบเสียเงินที่เขามี private room ให้ ก็คือเวลาเราเจนรูปออกมาแล้วอะคนอื่นไม่เห็นรูปที่เราเจนออกมา แล้วก็ไม่สามารถดูดรูปเราไปได้อะแล้วถ้าใครใช้ leonardo.ai อะค่ะ ถ้าเราสมัครแบบเสียเงินแล้วเนี่ย เราจะสามารถเอารูปภาพไป upscale ได้ด้วยนะคะ แนะนำให้ upscale รูปด้วยทับทิมสอนวิธีการทำรูปภาพ AI ให้ชัด วิธีการ upscale อะไร วิธีการดูการปรับขนาดรูปภาพอะไรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ ให้ไปดูรายละเอียดตรงนั้นก่อน ก่อนที่จะทำ final รูปเล่มออกมานะคะ เพื่อที่งานของเราจะได้ชัดเจนสวยงามค่ะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย